ดีกันนะคะทุกคนวันนี้ก็จะมา เล่นอะไรพวกนี้นี่แหละ อ่า ไปพอเข้ามาแล้ว กดไป ตรงนี้ เปลี่ยนชุดใหม่ก่อน <laughs> ชุดนี้มันน้ำเปล่าชิบหาย อ่า ฝากกดไลค์แล้วคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ถ้าถ้าผู้ชมจะเอาตัวไหนระหว่างหนึ่ง สอง สาม โอเค ถ้างั้นผมจะเรียกว่าหนึ่งเอาหนึ่งกันเพราะว่าเท่ดี <laughs> ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ เล็กมาเยอะเหลือเกิน ไปเริ่มเกม เล่นอยู่ทั้งนอกซะแล้วหนาวก็หนาว ช่วงนี้อากาศหนาวชิบหาย ไป โอเคพอเข้ามาแล้วนะตอนนี้ อ่าถ้าทุกคนอยากลองเล่นเดี๋ยวก็ตามอะไรพวกนี้ดีกว่าหาดูเอานะครับ นี่ได้ดาบมา อืมทุกคนว่าดาบกันเปล่า โอเค พอเข้ามาแล้วมันก็ต้องให้ต่อสู้ ก็ต้องเดินไปนั่นแหละ ไปผมจะเข้าตรงนี้นะ ปึ๊บ มีหุ่นยนต์ตามติดตามมาตลอดทุกเวลา แล้วก็ต้องหาเก็บของเอา เออเหล็กๆ ถือไป นี่ของดี สิบนาทีดีอยู่ที่เราอยู่ตรงนี้เฮ้ยห้ามโดนไอ้ตัวนี้พวกนี้นี่แหละที่ผมไม่ค่อยชอบ แทบจะขี่รถไล่มันดีกว่า ใช่มันมีไอ้พวกนี้เนี่ยที่มันจะมาตามล่าผม ไปไปเข้าไปกัน เข้าวงก่อนเข้าวง เข้าก่อนเข้าเข้าตรงนี้เออตรงนี้แหละ จะโดนยิงนะนี่ เข้าตรงนี้ เข้าละฟิว ไอ้วิ่งไปครับ ตีของแกะทองดูตา อยู่ข้างนอกนี่แหละดีที่สุดโอ้ยซอมบี้เยอะ ชิบหายหยุดเป็นสองสามคน
อยู่ใกล้ๆนี่แหละสวนก็ได้ทั้งมาอยู่หล่นแท้
ปิ้ว
บัวครับ
ปิ้ว เฮ้ย
ครับผมครับ
โอ้ของนี่ เอาเฮ้ยชุบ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 ฟักฟันฟันฟันฟุบฟุบ
ว่าไปเก็บผักมาเฮ็ดได้กินข้าวเดียวเลย
เอื้อ เอื้อเอื้อหนึ่งเอื้อ ฆ่าแม่งให้เรียบเลยเพื่อน ฆ่าแม่งให้มันเรียบเพื่อนฆ่าแม่งให้เรียบ
ผมว่าอยู่เนี่ยเก็บผักก็บ่ทันเห็นมาอยู่ เจ้ามาหาสาวแก้วบ่เห็นมาอยู่
อู้ฆ่าแม่งให้เรียบ แม่งเรียบเลย
เฮ็ดอิหยังอยู่ อยู่อยู่ห้องเฮียนพยาบาล
เดี๋ยวไม่ค่อยมีเยอะซะด้วย อ่าตอนนี้ตรงนี้ละไอ้ควาย
สวนนั่นแหม
เฮีย
ทางออกเฮียนป้าไหม
จะเรียกมันว่าไอ้ควายเป็นลูกควาย ใช่ เราต้องหนีไปไกลที่สุดในโลก จนกว่าพวกเราจะหนีพ้น
เยี่ยมบ้าน ลูกปลูกอ้อยตรงตายไง
โอเค ตรงไหนดี มีคนมาไหม โอเค เลิกแป๊บ
กับเฮียนใต้นี่
โอเค
ปลูกผักปลูก
เลือดไม่ค่อยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ว่าเห็นหน้าผมมาแต่ว่า
เกม เลือดไม่เยอะเพราะว่าลืมเพิ่มเลือด ชิบหายนะดิ ถ้าเลือดพี่เผลอวุ้ยน่ากลัว สิบนาทีโอ้ย
เฮ็ดงาน
เฮ้ยสิบนาทีหรอไม่เอานะ ไม่เอานะเพราะว่าไม่มีเหี้ยอะไรเลย เฮ้ย เราต้องติดต่อกับคุณผมไปไปไปเข้าพุ่มไม้ก่อนเลยทีนี้ไอ้เหี้ยไอ้ตัวนี้อีกแล้ว เหลือไอ้ตัวตัวนี้ ออกเสียงน้องอยู่อ่ะ ยังจะไม่ทราบ ไปรีบวิ่งไปก่อนครับพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยอ่ะ อ่ะเหี้ย A E I O U เหี้ย A มันคือ A E I O U ต่อสู้กับ A E I O U กันสิ เออใช่ A E I O U หยิบชุด อ๋ออยู่ไม่ห้าร้อยนี่ น่ากลัวชิบหายเลย ใช่น่ากลัวมากเลยครับพี่ท่านผู้ชมทุกท่านด้วย อ่าก็กลับ มาละ อะไรแบบนี้นี่แหละครับพี่น้องชาวไทย โหดปาก อ่า เดี๋ยวเข้ามาเล่น Free Fire กันนะครับ